ขอบคุณพี่น้องครับที่ได้มา
อ่าพ่ออ้วน
ครับแม่ครับ เอาขอบอ่าสวัสดีครับเมื่อนี้สิก้อยปลาครับก้อยปลาครับผม
ช่องของมืออ้วนครับ
ไม่ได้กินดิบด้วยครับกินสุกด้วยครับ
ต้องติดตาม
บ่ได้เย็นน้ำเย็นนี่เป็นน้ำพะเยอ้วนเด้อ
เพราะไม่อ้วนนี่
มันเป็นยังไง
มันหันบ่ได้มักน้ำเย็นมาเด้อสิได้เอาน้ำร้อน
เออ สั่นแล้วล่ะ
อิสระ
ก้อยปลาครับบักพริกนี่เขาจะใส่หลายนะครับเขาจะใส่หลายเขาใส่หน่อยๆเพราะโอ้ยหาเอ้ยเบิดเครื่องถุงแล้วใส่หลายพอนะ เขาจะใส่หลายบักพริกนี่เพราะว่าสั่นบ่เผ็ดเขาจังเติมที่หลัง
เผ็ดเผ็ด
ครับ
ห้องแห้งไอท่านผู้ชมตกใจ
อุ้ยก็ตกใจต้นนอกก่อนว่าสิใส่หน่อยๆจังไดจังมาหลายแม่ ครับคนก่อนครับคนก่อนครับ คนใส่ก็ได้คนขัวก็ได้เด้อครับเด้อ
สามหน่วยที่ผม
นี่ละครับแต่เขาบ่เผ็ดเขาจังใส่ลูกโดดตั้งหาก คนก่อนคนก่อน อันดับแรกใส่บักพริกแล้ว
คุณแม่กำนัน นวดนี่แพ้เข้มแม่นวะ
ข้าวคั่วได้ป่ะนี่ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
โอเคแล้ว โอ้ยนวดเลย
ข้าวคั่วนี่
นวดเลยแพ้เข้ม
ซื้อกับป้าข้างบ้านครับเราตำไม่ไหมครับฮ้อนๆสดๆครับ
เอา พี่น้อง
ข้าวคั่วใส่หลายเท่าใดให้ดีครับหอมครับหอมครับ แต่เมาเลี้ยงเขาดีๆหมดครับเขาหน่อยก็ไม่แห้งเขาไหลก็ไม่แห้งครับ แม่นครับ ครับ ข้าวคั่ว โอ้ยใหญ่นี่ก็ได้มีเตียงเตือเติมนี่ก็ได้เนาะ ฉันเว่าสองแง่สองงานหรอมาดีดีดอกใหญ่นี่ก็ได้ คนครับคนครับคน คนครับคนครับ คนเข้ากันดีๆเดี๋ยวชิมชิมก่อนชิมก่อน อืม
อยู่ห่างๆครับพี่น้อง
พักแล้ว
อยู่ห่างๆ
พักใส่พักใส่
เพื่อนไหนขึ้นเนี่ยจะประกล้าขึ้นนะครับ
เอาครับอันนี้พ่อครับลูกเพิ่นมาเฮ็ดแนวกินครับ ผู้ลูกต่างบอกกวงผู้พอเฮ็ดหยังก่อเจ้าเฮ็ดหยังก่อพ่อใหญ่ตอนนี้
ลาบปลาลาบปลา
อ๋อลาบปลาครับลาบเด้อครับลาบลาบ
พ่อกับสิสิสิแซ่บคักสิแซ่บแน่
ลาบมันต้องสุกติบ่แม่นบ่แม่นติแต่เก่า
แต่ลาบคือสุกสันก้อยคือดิบครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
คนครับ
คนจังหวัดใดครับ
ฮะ
คนจังหวัดใดครับ
คนทุกจังหวัดครับ
โอเคครับ
บ่เป็นว่าสิเป็นคนจังหวัดขอนแก่นแล้วไปไปเป็น
อันน้องเขาเอาเอานี่ขึ้นมาโชว์กล้องนะครับว่าเป็นตาแซ่บปะ
เอาชมถ้าเพียรช่อสมตำด้วยเพราะว่า บ่แซ่บแล้วครับพี่น้องบ่แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บขนาดคนตำยังอร่อยเลย
เราด้วยนะเนี่ยด้วยนะ
หนูสะระแหน่อยู่สวน
อะไรเงี้ย
ใช่
จะสารเนียบ่บัว
นี่ค่ะทุกคน
สารแหน่บ่รู้จักบ่รู้จักแต่สารเนี่ย
นี่เปลี่ยนกันแล้วคือกันเด้อ ต้มปลา
อืม ผ่านได้เดี๋ยวครับพี่น้อง ครับเขาทุกอย่างเนี่ย
หัวก็คักเลยนี่
ทางหัวหน้าครอบครัวบ่ได้ครับหัวหน้าครอบครัวครับ
อ๋อ
ของนัว
ใส่หลาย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 
ตาไล่ดอกพี่น้อง เขาให้กินเด้อเบาหวานขึ้นเนี่ย อืม
โอเคครับผม ซิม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 
จิ้มคือกันจ้ะ
อืม เรียบร้อยครับ กินน้ำกันนะครับเด้อ ลาบปลา ฝีมือพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยนะคุณครับ มากินน้ำกันครับสวัสดีครับ